เมนูเปลี่ยนภาษาใน Facebook หายไปไหนนะครับ ไม่ได้หายนะครับเพื่อนๆ แค่เขาย้ายตำแหน่งนะครับ เขามีการอัปเดตหรือจัดระเบียบหน้าตาของ Facebook ใหม่นะครับผม แล้วก็เขาย้ายตำแหน่งของภาษานี้ไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับผม เปลี่ยนภาษาใน Facebook ย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราไปที่ 3 ขีดนะครับผม จากนั้นเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับพอเรากดเข้ามาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเมนูเปลี่ยนภาษาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่หน้านี้นะครับ แล้วตอนนี้หายไปไหนนะครับ แล้วไปอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆ ให้ไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะ จะเห็นคำว่าภาษาและภูมิภาคครับ กดเข้าไปครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับ ไปที่หัวข้อแรกครับ ภาษาที่ใช้สำหรับปุ่มชื่อเรื่อง และข้อความอื่นๆ กดเข้าไปครับผม นี่ครับภาษา Facebook เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้เลย โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ